สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอ notebook Lenovo นะครับ ตัวมีการ์ดจอนะครับ เป็น Pentium นะครับผม Lenovo G40 นะครับ เปิดเครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ความสวยนะครับ ทุกวันนี้ผมเอาแบบ notebook สวยๆมาขายนะครับ ถ้าราคาที่มันแบบ 5-6 พันขึ้นนะครับผม ถ้าว่าบางคนงบน้อยผมก็มีให้นะครับ แต่ว่าก็สภาพมันด้วยครับ บางทีก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับผม เดี๋ยวมาดูครับ เอาขึ้นไปไว้ข้างบนดีกว่านะครับ จะได้ดูชัดๆนะครับ นี่ครับ ดูความสวยของเขานะครับ Lenovo G40 นะครับ ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวดูรอบนะครับ ดูรอบนะครับ สวยไหมครับ สวยนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยนะครับ มีที่ชาร์จแบบ fast charge ด้วยนะครับ แบตเตอรี่เก็บนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ จะมีโปรแกรมนะครับ พวก Photoshop นะครับ Premiere Pro นะครับ เขียนตัดต่อวิดีโอนะครับ Line นะครับ Dreamweaver นะครับ พวก แต่งภาพแต่งอะไรได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะตัวนี้จะมีการ์ดจอด้วยนะครับ ตัวนี้ มีการ์ดจอแยกนะครับ มาดูสเปคกันนะครับ สวยนะครับ สเปคนะครับ นี่ครับ จะเป็น Pentium นะครับ 3558U นะครับ 1.7 นะครับ Ram4 GB นะครับ มาดูการ์ดจอนะครับ ดูการ์ดจอใช่ นะครับ ดูคอมนะครับ ดูที่ CPU ครับ ดูที่ RAM ครับ ดูที่ฮาร์ดดิสก์นะครับ ดูที่การ์ดจอนะครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ นะฮะ แต่ก็ต้องเทียบด้วยนะครับ ว่าราคาด้วยครับ ราคาอย่างคอมธรรมดานะครับ ก็หลักหมื่นครับทุกวันนี้ฮะ นะครับ ตรงนี้จะมีการ์ดจอด้วยนะครับนี่ครับ ชูไม่ได้ นะฮะ AMD Radeon นะครับ R5 m230 นะครับ คือการ์ดจอแยกนะครับ การ์ดจอแยกนี่ดียังไงนะครับ คือ ปกติเนี่ย ถ้าการประมวลผลเนี่ยจะอยู่ที่ CPU ทั้งหมดนะครับ เวลาเราทำงานพวกตัดต่ออะไรพวกเนี้ย คือเอาง่ายๆพวกสเปคแรงๆอ่ะ จะมีการ์ดจอแยก มาด้วยเนี่ยครับ ซึ่งการ์ดจอแยกมันก็จะแพงขึ้นนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็มีนะครับ ตัวนี้ ดูหนังฟังเพลงเล่นเน็ต ตัดต่อภาพ ใช้ได้นะครับรุ่นนี้ เพิ่มเงินอีกมานิดนึงครับ ก็เป็นตัวนี้เลยครับคุณลูกค้าครับ เดี๋ยวนะครับ เพิ่มเงินมานิดนึงก็เป็นตัวนี้ได้เลยนะครับ ฮาร์ดดิสก์500 กิกนะครับตัวนี้ นะฮะ โอเคครับนะดูความสวยอีกทีนึงนะครับ โอเค คอมในราคานี้นะครับ ส่วนราคาเดี๋ยวไปเปิดใน เพจนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลดให้ครับตัวนี้ เดี๋ยวลดให้อีก สวัสดีครับ